เดี๋ยวมีสายต่อไปคุณโชติจากสุพรรณบุรีนะครับ
สุพรรณบุรีครับ สวัสดีครับคุณโชติครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
คือ
ครับสวัสดีครับ
มีปัญหาอะไรครับ
ผมอยากถามคุณหมออยู่มีสองเรื่องคือน้ำมะนาวที่กินกับน้ำผึ้งเรากินตอนไหนและผสมแบบไหนยังไงครับ
น้ำมะนาวหนึ่งลูกนะฮะใส่น้ำ
ครับ
ไม่ต้องอุ่นนักน้ำ
น้ำธรรม
เย็นๆธรรมดาน้ำในห้องเนี่ยนะ
น้ำธรรมดา
แล้วก็
ครับ
น้ำผึ้งประมาณ1ช้อนชาถึง1ช้อนโต๊ะแล้วแต่เราจะชอบหวานขนาดไหน
ครับ ครับ
เพราะว่าที่ใส่น้ำผึ้งเนี่ยจุดประสงค์2อย่างคือมันเปรี้ยวจัดน้ำมะนาวมันกินไม่ไหวบางคนอันที่สองคือมันเป็นยาด้วยนะ
อืม
ครับ
ก็เอาโดยสรุปอย่างนี้ผมสำหรับผมเองนะ
ครับ
มะนาวถ้าน้ำมะนาวหนึ่งลูกมันเยอะมากๆก็น้ำผึ้งต้องเกิน1ช้อนชานะ
อืม
ถ้าน้ำมันน้อยๆก็1ช้อนชาดูเอาชิมมาพ
เอา น้ำธรรมดาเราใส่ปนด้วยใช่ไหม
อ ใช่ครับไม่งั้นมันคนไม่ได้หรอกมันข้นเกินไปนะ
ครับ
น้ำมะนาว น้ำมันมะนาวหนึ่งลูก
ครับ
ใส่น้ำผึ้ง1ช้อนชา
ครับ
ใส่น้ำคนก็ครึ่งแก้วถึง1แก้วแล้วแต่เราจะสะดวกชอบยังไงได้หมดนะ
ครับ
วันหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งลูกนะอย่างผมเนี่ยวันละหนึ่งลูกเลย
ฮะ
แล้วไม่ชอบไม่เป็นหวัดเลยนะครับ อาการเจ็บคอ
ก่อนอาหารหลังอาหารครับ
ตอนเช้าเลยครับหลังอาหารเช้าเลยครับ หลังอาหารเช้าเลยนะ
หลังอาหารเช้าเลยนะ
ครับครับได้ครับ
ครับ
หรือตอนไหนก็ได้ที่
วันละหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ
ตอนไหนก็ได้แต่ถ้าตอนเช้าแล้วจะทำให้สดชื่นทั้งวัน
อืม
ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องดองกล้วยเนี่ยใช้กล้วยสุกขนาดไหนครับ
แต่ถ้าไม่ ก็แบบอย่าให้มันเละครับเอากล้วย ก็สุกแบบเริ่มสุก หามๆเลยได้หมดนะ ก็แต่ว่าสำคัญ
เราหั่นเป็นแบบ บวชชีเลยใช่ไหม
ไม่ใช่หั่นเป็นแว่นๆคล้ายๆเหรียญ10อ่ะ
อ่า
อ้าว แล้วกล้วยหนึ่งหวีเนี่ยใช้น้ำผึ้งเท่าไหร่
ใส่มันจนเต็มท่วม ใส่น้ำผึ้งจนท่วมกล้วยเนื้อกล้วยอ่ะ นี่หั่นแบบนี้เนี่ยนี่หั่นอย่างเงี้ยเป็นแว่นๆอย่างเงี้ย
ครับครับ
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
โอ้ต้องขอบคุณทีมงานนะครับหั่นอย่างนี้แต่ว่าอย่าไปหั่นปอกเปลือกออกหมดไม่เอานะหั่นจากเปลือกนะอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีเชื้อยีสต์อยู่ที่มือเรามันมีแบคทีเรียเยอะเดี๋ยวเน่าเดี๋ยวขึ้นรา
อืม
แห้งๆนะมีดแห้งๆมืออย่าไปถูกเนื้อมาเลย
อันนี้ใส่ถุงมือแล้วนะ
มืออย่าไปถูกเนื้อเลยเนื้อกล้วยนะหั่นลงไปเลยในหลอดแก้วโถแก้ว
อ๋อเอาเฉพาะเนื้อกล้วยใช่ไหมครับ
นี่เนี่ยอย่างที่เขาทำเนี่ยเสร็จแล้วโหลต้องแก้วนะไม่เอาพลาสติกนะเพราะว่าเดี๋ยวใส่น้ำผึ้งจนท่วมเนี่ยมันเป็นกรดมันจะกัดพลาสติกไม่ดีนะ
ครับ
ทีนี้พอแล้ว
แล้วน้ำผึ้งใส่มากขนาดไหนครับ
อันนี้ไงเขากำลังใส่มันท่วมไง
ใส่ท่วมกล้วยเลยครับ
ทีนี้สักพักหนึ่ง
แล้วกี่วันทานได้
30 วัน
เดือนหนึ่ง
30 วันมันจะเป็นเปรี้ยวๆเป็น cider เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวไป2 วันมันจะลอยอย่างเงี้ย มันจะลอยเราต้องหาอะไรฝากดมาหน่อยนะนี่เนี่ยหาถ้วยสักลูกเนี่ย นี่ก็ไรคนทำนี่ทำตามที่ผมบอกเลยนะ
อืม
เอาถ้วยเล็กๆอ่ะกดมันไว้มันลอย มันลอยเดี๋ยวมันลอยมันไม่ได้มันลอยขึ้นมาแล้วมันก็แห้งแล้วมันก็เดี๋ยวขึ้นราเนี่ยกดมันไว้เนี่ย
อืม
คนที่ทำตามที่ผมแนะนำเลยเนี่ยอันนี้ใครทำรายการไม่รู้เนี่ยมันสุดยอดเลยนะแล้วก็ปิดฝา
นะ
อย่างนี้เลยนี่เห็นตัวอย่างไหมเนี่ย
อืม
เห็นครับ 30 วันทานได้ทานวันละกี่ครั้ง
มันจะลอยขึ้นมา วันละ1ช้อนโต๊ะ แล้วช้อนแกง
ก่อนนอน
ก่อนนอน เพราะว่ากินแล้วมันจะสู้ซ่าเนี่ยนะ
อืม
แล้วถ้าให้ดี คือ ถ้าวันไหนจะออกรบนะ
<laughs>
ก็กินเนื้อมาสักชิ้นหนึ่งโอ้โหมัน้ซ่าสุดฤทธิ์สุดเดชเลยตากายข้างฝาแล้วกัน
โอ
นะโอเคนะคุณโชติ
ครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แต่ว่าไปทำให้ถูกที่ถูกคนถูก